สวัสดีครับวันนี้เราก็มาทำเมนูราดหน้านะครับ เราก็เป็นราดหน้าเส้นใหญ่นะครับ อันนี้เดี๋ยวเราจะคลุกกับซีอิ๊วดำนะครับ ผักเราก็ข้าวโพดอ่อนนะครับผักกาดขาวนะครับ คะน้าแครอทนะครับ เครื่องปรุงเราก็ เต้าเจี้ยวนะครับ น้ำมันหอยนะครับ แล้วก็ซอสแม็กกี้ซอสฝาเขียวนะครับ ปรุงรสด้วยรสดีกับ น้ำตาลมะพร้าวนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นใช้เราใช้แป้งมันนะครับ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยครับ ส่วนนี้ก็เป็นกุ้งกับปลาหมึกนะครับ แล้วก็ไข่ไก่ที่เราจะใส่ ผสมกับราดหน้าลงไปนะครับ เส้นใหญ่เราก็จะคลุกด้วยซีอิ๊วดำนะครับ เดี๋ยวเราก็จะคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ เราคลุกเคล้าเสร็จแล้วเราก็จะได้หน้าตาประมาณนี้ครับ เราก็จะนำไปผัดเลยนะครับ น้ำมันเดือดแล้วเราก็ใส่กระเทียมลงไปนะครับ เจียวให้พอเหลืองนะครับ สำหรับไว้ตอนที่เราทำ น้ำราดหน้านะครับ เดี๋ยวเราก็เทน้ำมันเพื่อผัดเส้นกันต่อนะครับ น้ำมันเดือดแล้วเราใส่เส้นลงไปนะ เราก็ให้ผัดไปจนสุกเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ น้ำเดือดแล้วเราก็ใส่ข้าวโพดกับแครอทลงไปก่อนนะครับ เพราะว่าสุกยากนะครับ หลังจากนั้นเราก็ใส่กุ้งหมึกไข่ลงไปนะครับ เดี๋ยวเราก็คนไปเล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวสุกแล้วเราก็ปรุงรสนะครับ ก็เป็นอันใช้ได้แล้วสำหรับ เมนูราดหน้าทะเลเรานะครับ หลังจากนั้นเราก็จะปรุงรสด้วย ที่เราเตรียมไว้นะครับ แล้วก็ผักส่วนที่เหลือนะครับ เราใส่ไปให้หมดเลยนะครับ หลังจากนั้นก็ตามด้วยแป้งมันนะครับ เดี๋ยวเราคนไปสักพักหนึ่งก็ ใช้ได้แล้วนะครับสำหรับเมนูราดหน้าทะเลเรานะครับ ราดหน้าทะเลเราก็เสร็จแล้วนะครับ ก็ได้หน้าตาประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็ตักเสิร์ฟกันเลยนะครับ ราดหน้าทะเลเราก็เสร็จแล้วนะครับ ขอบคุณที่ท่านที่ติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ